หมอมีตัวอย่างคนไข้รายหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆครับคนไข้เป็นผู้หญิงนะครับอายุ 58 ปีครับสิ่งสำคัญคือเขามาทำศัลยกรรมนะครับแต่ทำปีละครั้งปีละครั้งครับทั้งหมด 3 ครั้งเลยนะครับสุดท้ายทำแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับตัวอย่างคนไข้รายนี้ครับจะเป็นคนไข้ที่อายุ 58 ปี แล้วก็มีความหย่อนคล้อยทั่วบริเวณใบหน้าเลยนะครับจริงๆแล้วความหย่อนคล้อยเมื่ออายุ 50 แล้วก็จะเริ่มเป็นคล้ายๆแบบนี้ครับไล่ตั้งแต่หน้าผากลงมาก็จะเริ่มมีร่องที่หน้าผากนะครับคิ้วเริ่มตกนะครับสิ่งสำคัญที่เห็นในช่วงแรกก็คือตาบนนะครับตาบนก็จะมีหนังตาที่เกินครับตาล่างมีถุงใต้ตา แล้วก็หางตาเนี่ยจะเริ่มตกลงนะครับกับมีรอยตีนกานะครับอันนี้จริงๆเป็นลักษณะทั่วไปของคนไข้ที่พออายุมากขึ้น จะมีความหย่อนคล้อยทั่วบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอด้วยนะครับคนไข้มาปรึกษาหมอครั้งแรกครับหมอแนะนำว่าจุดไหนเป็นปัญหาก่อนก็ให้ทำศัลยกรรมเฉพาะจุดนั้นก่อนครับในครั้งแรกครับหมอก็เลยแนะนำให้ทำศัลยกรรมครับดึงหางตานะครับแล้วก็ทำตาบนแล้วก็ทำตาล่างครับซึ่งก็ส่วนสำคัญครับการผ่าตัด 3 อย่างนี้เป็นการผ่าตัดเล็กครับทำโดยการฉีดยาชาได้ หรือว่าทำโดยการดมยาสลบโดยใช้เวลาไม่นานนะครับข้อสำคัญครับเวลาทำครับก็จะได้ผลลัพธ์ทั้งรอบดวงตาเลยทั้งด้านบนครับหนังตาที่ตกแล้วก็ทำตา2ชั้นให้คนไข้เนี่ยดูชั้นตาดีขึ้นแววตาสดใสขึ้นนะครับถุงใต้ตาครับถุงใต้ตาส่วนมากครับก็จะมีไขมันที่สะสมมากแล้วก็มีกล้ามเนื้อตาที่หย่อนนะครับแล้วก็จะเย็บกล้ามเนื้อตานะครับตัดไขมันที่เกินออกแล้วก็ตัดผิวหนังที่เกินออกทำให้ใต้ตาเนี่ยดูลักษณะเรียบมากขึ้นนะครับมีถุงใต้ตาน้อยลงนะครับความหย่อนคล้อยน้อยลงและสุดท้ายครับการดึงหางตาหรือเรียกว่าการทำ temporal lift นะครับก็ช่วยให้ใบหน้าช่วงบนเนี่ยมันตึงขึ้นหมดนะครับหลังจากทำศัลยกรรมครั้งแรกไปครับคนไข้พอใจมากครับรู้สึกว่าเข้าใจแล้วว่าการทำศัลยกรรมความงามเนี่ยมันมีการพักฟื้นมีการดูแลอย่างไรแผลผ่าตัดก็ดูแลได้ดีมากนะครับสุดท้ายเนี่ยแผลผ่าตัดแทบมองไม่เห็นเลยดังนั้นเนี่ยครั้งต่อมาครับคนไข้เลยบอกว่าอยากจะทำศัลยกรรมเพิ่มอยากจะทำให้หน้าเด็กลงนะครับหมอเลยแนะนำให้ครั้งที่2ครับทำศัลยกรรมดึงหน้าครับแล้วกับดึงคอนะครับอันนี้ก็จะช่วยต่อเนื่องคนไข้ที่มาปรึกษาหมอเนี่ยหมอจะตรวจวิเคราะห์โดยละเอียดเลยว่าส่วนไหนที่มีปัญหาบ้างแล้วก็สิ่งสำคัญครับหมอจะคงความกลมกลืนหรือว่า harmonization ให้มากที่สุดอันนี้จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับและในครั้งสุดท้ายก็เลยแนะนำให้ทำศัลยกรรมดึงหน้าผากอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเป็นการทำศัลยกรรมทั่วหน้านะครับเหมือนการดึงหน้าทั้ง4ส่วนเลยทำให้ดูใบหน้าสดใสขึ้นอายุน้อยลงเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคนไข้รายหนึ่งครับที่หมอรู้สึกว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับคนไข้ต้องการทำน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆทยอยทำนะครับการทำศัลยกรรมความงามเนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเยอะๆครั้งเดียวนะครับเราก็ทยอยทำได้ค่อยๆดูแล้วก็เป็นเหมือนรางวัลชีวิตครับให้รางวัลชีวิตตัวเองหลายๆครั้งได้ด้วยนะครับ